สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยครับ แล้วก็กลายเป็นว่าความขัดแย้งนั้นลุกลามบานปลายเพราะว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปนั้นเนี่ยต่างก็วางมาตรการในการคว่ำบาตรไปยังทางด้านรัสเซียโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับมีหลายมาตรการที่ออกมาเพื่อที่จะดำเนินการจัดการกับทางด้านรัสเซียไม่ว่าเรื่องของล่าสุดนั้นเนี่ยมีการห้ามเรื่องของเรือที่เป็นสัญชาติรัสเซียหรือว่าผู้ประกอบการนั้นเป็นชาวรัสเซียหรือว่าจดทะเบียนในรัสเซียนั้นก็ห้ามเทียบท่าหรือว่าห้ามรุกล้ำเข้าสู่น่านน้ำของสหรัฐอเมริกาโดยเด็ดขาดนะครับนอกจากนั้นยังมีมาตรการเรื่องของระบบทางการเงินมาตรการเรื่องของการห้ามนำเข้าสินค้าต่างๆที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับได้ออกมาดำเนินการจัดการกับทางด้านรัสเซีย ล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจครับความเคลื่อนไหวจากทางด้านอนาโตลีอันโตนอฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกาได้กล่าวกับสถานีโทรทัศน์รัสเซียวันว่า สถานทูตของรัสเซียในกรุงวอชิงตันดีซีต้องอยู่ภายใต้การปิดล้อมโดยทางการของสหรัฐ ในขณะที่ธนาคาร Bank of America ก็ได้ปิดบัญชีของสถานกงสุลทั่วไปของรัสเซียที่อยู่ในฮูสตันแล้วก็นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของสถานทูตยังได้รับการคุกคามจากโทรศัพท์และก็ทางไปรษณีย์อีกด้วยรวมถึงในบางครั้งทางเข้าออกของสถานทูตก็ถูกปิดกั้นเพราะมีการประท้วงรวมถึงการทำลายสถานที่รวมทำลายข้าวของต่างๆที่เป็นของสถานทูตรัสเซียในสหรัฐอเมริกา การโจมตีกิจการของรัสเซียในต่างประเทศเพิ่มขึ้นหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารกับทางด้านยูเครน เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการขับรถชนเข้าประตูสถานทูตรัสเซียในไอร์แลนด์แล้วก็โรมาเนีย นักเคลื่อนไหวก็มีการไปละเลงสีทำลายตามสถานทูตเช่นที่ออสเตรียแล้วก็ที่ลัตเวียหลายประเทศกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะประเทศในสหภาพยุโรปและก็ยุโรปตะวันตกหลายประเทศได้มีการขับไล่นักการทูตรัสเซียซึ่งรัสเซียเองก็ตอบโต้กลับไปทำนองเดียวกันนอกจากทางด้านยุโรปแล้วเนี่ยครับเรื่องของการขับไล่ทูตนั้นมีทางด้านญี่ปุ่นเองก็มีมาตรการดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นเวลานี้ก็มีข่าวว่าทางด้านสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยกำลังจะมีการออกมาตรการห้ามนำเข้าน้ำมันจากทางด้านรัสเซียเช่นเดียวกันในขณะที่มาตรการเรื่องของการห้ามนำเข้าก๊าซนั้นน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหลายประเทศนั้นคัดค้านอย่างล่าสุดเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งก็พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่าถ้ายุโรปทำแบบนั้นก็เท่ากับว่ายุโรปนั้นจะมีก๊าซใช้ไม่ถึงฤดูหนาวหน้าซึ่งตรงนั้นแหละจะทำให้คนยุโรปนั้นเจอกับภาวะเรียกว่าเรื่องของจะต้องหนาวตายเป็นแน่แท้ครับ